สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่ บนสโตร์ไทย เกมที่มีชื่อว่า fatalprey เกมมือถือแนว Idle RPG จัดทีมต่อสู้นักรบไซเบอร์พังค์ตะลุยเมืองโตเกียว ตัวเกมมีภาษาไทยครับ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android เกมนี้มีโค้ดแจกด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับ สำหรับเกมนี้จะเป็นแนว Idle RPG เนาะก็จะมีรางวัล Idle เรากดรับครับตรงนี้เห็นไหมครับ ที่เป็นการ์ตูนฟัน หุ่นทดลองนี้เนาะ กดเข้าไปรับได้เลยครับผม สำหรับรางวัล Idle นะผมมันก็จะบอทให้เรานะครับผมเราประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะทุกคนประมาณนี้เนาะกดรับตรงนี้ครับได้ผลตรงนี้เนาะกดรับได้เลยครับผมเดี๋ยวรับพวก อี เอ็กซ์ พี ทรัพยากรต่างๆนะครับผมที่เอาไว้อัปเกรดตัวละครของเราเนาะแล้วก็เกมนี้ผมเราสามารถกดรับเพิ่มเนาะมันจะบอทให้เราฟรีสองชั่วโมงนะทุกคนนะกดรับได้เลยเนาะหนึ่งวันสามารถกดรับได้สามครั้งนะทุกคนนะ อ่าเกมนี้ก็จะเล่นผ่านบทเนื้อเรื่องนะผมของอ่าตัวเกมเนาะ ผมอยู่ที่บทที่สามด่านสามขีดสิบเจ็ดนะครับทุกคนนะกดท้าทายตรงนี้ครับ เกมนี้เราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุด หกตัวละครนะครับทุกคนนะอ่าตัวละครเกมนี้ก็จะแบ่งเป็น อ่าฝ่ายเนาะมีฝ่ายสีฟ้าอ่าสีแดงนะครับ สีเขียวอ่าสี อ่าแสงมืดเนาะนะครับผมแบ่งเป็นห้าธาตุนะแล้วก็ตัวละครก็จะมีสายแท้งสายโจมตีกายภาพสายโจมตีเวทแล้วก็สายซับนะครับทุกคนนะ อ่าแล้วก็จะมีส่วนของการปรับเปลี่ยนรูปแบบ formation การจัดทีมเนาะนี่ครับนี่มีทั้งหมดอยู่หกรูปแบบนะนะครับผม อ่ามีรูปแบบ support จู่โจมตั้งรับซุ่มโจมตีสมดุลขัดขวางนะทุกคนนะ อ่าแล้วก็จะมีในส่วนของระบบแพ้ทางชนะทางของฝ่ายต่างๆเนาะนะครับผมนี่ แล้วก็จะมีโบนัสฝ่ายนะครับผมถ้าเราจัดทีม หกตัวละครหรือว่าสามตัวละครของฝ่ายเดียวกันลงผมมันก็จะบวก อ่าค่า เอช พี แล้วก็ค่าโจมตีให้เรานะครับทุกคนนะอ่านะครับจัดทีมได้เลยเนาะ อ่าแล้วก็จะมีในส่วนของเกาะสังหารเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาวุธที่ช่วยเราโจมตีนะครับทุกคนนะ จัดทีมเสร็จก็กดเริ่มการต่อสู้ครับ สำหรับระบบการต่อสู้ก็มันจะโจมตีให้เราอัตโนมัตินะ มีเลขความเร็วสูงสุดอยู่ที่คูณสองครับ แล้วก็มีระบบดู buff เนาะตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ นี่ กราฟิกอะไรพวกนี้ก็ดูดีนะทุกคนนะ นะครับผม นี่ครับ อ่า นักรบไซเบอร์พังนะทุกคนนะ ตะลุยเมืองโตเกียวนะครับทุกคน นี่ ใครที่ชื่นชอบแนวนี้ก็ลองมาเล่นดูนะทุกคนนะ นะครับ นี่ครับ ใช้ ultimate อะไรพวกนี้นะครับผมนะ นี่ ตีติดคีนะครับ อันนี้ผมได้ตัวละครฟรีนะทุกคนนะ เห็นไหมครับ ตัวที่ยืนข้างหน้าเนาะนะครับ เป็นได้ทั้งตัวแท้งแล้วก็ตัวโจมตีกายภาพอย่างดีนะทุกคน พอเราชนะก็ได้รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ทรัพยากรต่างๆนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งด่านครับ ไปนะครับ ระบบการต่อสู้ก็ดูดีทีเดียวนะครับทุกคนนะ หกตัวละครนะครับผม อ่า ข้างบนตรงนี้ก็น่าจะเป็นตัวละครหลักของเรานะทุกคนนะ เพราะว่าช่วงเริ่มต้นมันจะให้เราเลือกตัวละครเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะทุกคนนะ อ่า กดเปิดคูณสองได้เลยเนาะนะครับ ผมว่ากำลังพอดีนะสำหรับคูณสองนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆเนาะนะครับ สถิติ damage นะครับ การรับ damage อะไรพวกนี้เนาะนะครับ ก็ปล่อยให้มันโจมตีอัตโนมัติไปเลยนะทุกคน เรียบร้อยครับผม ไอ้ชนะครับ อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของระบบ dungeon ประจำวันเนาะนี่ครับ ตรงนี้การฝึกประจำวันเนาะ การฟาร์มหาทรัพยากรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทอง อี เอ็กซ์ พี เศษตัวละครนะครับ พวกอาวุธอะไรพวกนี้เนาะ สามารถฟาร์มหาได้นะครับผมนะ อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของระบบการไต่หอคอยอะไรพวกนี้ก็มีนะทุกคนนะ อืม นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นการไต่หอคอยนะ มีการจัดอันดับนะครับผมนะ รางวัลนะครับ กดเข้าไปดูครับผม นี่ จัดทีมหกตัวละครของเราได้เลยครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นการไต่หอคอยเนาะนะครับ ชั้นที่หนึ่งนะ เริ่มต้นนะครับผม ปล่อยให้มันโจมตี auto นะครับผมเนาะ อ่ะ สำหรับเกมนี้ผมเราไม่ต้องดูมันโจมตีก็ได้นะ เราสามารถไปทำ อ่า challenge อย่างอื่นก็ได้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ไปท้าทายบทเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ก็ได้นะผมนะ ถ้าเราไม่อยากดูนะครับผมเนาะ นี่ พอเราชนะก็ได้รับของรางวัลที่เราจะได้รับตามด่านนั้นๆนะทุกคนนะ อ่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบกิลนะทุกคนนะ มีการ war guild เนาะ อ่า ตีบอสกิลอะไรพวกนี้มีหมดนะทุกคนนะ อ่า นะครับ นี่การแจกอังเปาของกิลเนาะ การบริจาคของนะครับ อะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันนะทุกคนนะ อ่า ต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดู อ่า ระบบเกาะสังหารเนาะ สำหรับระบบก่อสังหารของผมเราต้องทำ quest สี่ quest เห็นไหมครับเนี่ยนะครับถ้าเราทำครบหมดก็สามารถกดรับนะครับผมเป็นอาวุธเกราะสังหารได้นะครับผมเนาะมันก็มีหลายแบบนะนะครับผมอันนี้ก็แนะนำให้ทำ quest สี่ quest ในส่วนนี้นะทุกคนนะ อ่าต่อมาก็มาดูระบบตัวละครครับผมนะตัวละครก็ดีไซน์เป็นตัวละคร ตามสไตล์อนิเมะนะทุกคนนะนะครับ ตัวละครนักรบไซเบอร์พังนะทุกคนนะอ่านะครับเดี๋ยวมาดูคลังภาพนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ สไตล์อนิเมะนะครับผมนะ ไซเบอร์พังนะครับผมนี่ ประมาณนี้เลยครับผมนะก็จะแบ่งเป็นฝ่ายเป็นอะไรพวกนี้เนาะนะครับผม นี่ มีหลายตัวจัดนะครับทุกคนนะเอ นะครับ อ่าโอเคครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครนะผมนะครับ เป็นระบบฝึกฝนเนาะก็จะบอกรายละเอียดต่างๆของตัวละครนะครับผมเนาะชื่ออะไรนะครับสายอะไรเนาะ อ่า สายอะไรอยู่ฝ่ายไหนนะครับก็จะมีการใส่อุปกรณ์อุปกรณ์การอัพเลเวลการเลื่อนขั้นปลดล็อก skill นะครับผมการสวมใส่อาวุธชุดเกราะอะไรพวกนี้เนาะนะครับ อ่าวิวัฒนาการในส่วนนี้ก็จะเป็นการอัพดาวนะครับผมนะถ้าเราอยากจะขึ้นหนึ่งดาวแดงแล้วว่าหกดาวก็หาตัวซ้ำมาแล้วก็หาตัวละครที่เกี่ยวข้องมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็หา หาตัวละครฝ่ายเดียวกันมาเนาะห้าดาวสามตัวนะทุกคนนะ อ่านะครับผมเกมนี้นะผมถ้าเราขึ้นหกดาวแล้วเราสามารถหาตัวละครมาอัพดาวได้แบบง่ายๆเลยนะทุกคนนะอ่าประมาณนี้ครับ นี่ สามารถจัดทัพได้นะตรงนี้นะครับผมเนาะ กดจัดทัพอัตโนมัติกดบันทึกครับผมประมาณนี้แล้วก็ จะมีในส่วนของระบบกาชาปองครับมาที่อัญเชิญตรงนี้ครับผมสำหรับกาชาปองก็จะมีอยู่สามตู้นะมีตู้ทั่วไปอ่ะตู้ elite แล้วก็ตู้เชิญเพื่อนนะทุกคนนะถ้าเราอยากได้ตัวละครพวกห้าดาวนะผมนะระดับที่สูงๆก็นี่ครับตู้ elite ตู้นี้เนาะนะครับ rate การออกก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่า สามจุดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับตัวละครห้าดาวนะครับทุกคนอ่ะ อ่าโอเคครับผมขออนุญาตสุ่มให้ดูเนาะเกมนี้มันจะการันตีอยู่ที่สามสิบโลนะทุกคนนะนะครับโลที่สามสิบมันจะการันตีตัวละครห้าดาวนะครับผมนะโอเคครับผมสุ่มให้ดูสิบครั้งไป แอนิเมชันก็จะประมาณนี้ครับผมนะเอ โอ้โหสี่ดาวครับผมเอเลี่ยนนะ นักฆ่าดาวมรณะ เอเลี่ยนทานากะ นี่ครับโอ้ห้าดาวมาครับผมเอเลี่ยนมังกรครับผมนะ เผามืดนะทุกคนนะเอ นะครับเห็นไหมการันตีนะครับผมได้แล้วนะครับ อืม เรทกาชาไม่ได้แย่นะทุกคนนะเรามาเปิดดูนะครับผม นี่ได้ตัวใหม่มาครับผม เอส อาร์ ด้วยนะครับผมนะเอ๊ะ กดอัพดาวไปเลยครับ ใช้พันดาวยาวๆนะครับผมนะเกมนี้เนาะ แล้วก็เน้นพวก ดาวเยอะไว้ก่อนยิ่งดีนะทุกคนจัดทับไปครับ จัดทัพนี่ประมาณนี้ครับผมเนาะอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของอ่าระบบ Arena พี วี พี อะไรก็มีนะครับผมสำหรับกิจกรรมก็นี่ครับผมนะนี่ login แปดวันนะครับรับเพชรรับตัวละครนะครับผมเนาะแจกตัวละครสองตัวนะครับแล้วก็แจกกล่องอาวุธเนาะ อืมนะครับแล้วก็จะมีการจัดอันดับเนาะนี่ครับนี่ ranking อะไรพวกนี้เนาะอ่าแล้วก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผมนะทำ quest เจ็ดวันตรงนี้เนาะนะครับ อ่าแล้วก็จะมีในส่วนของเติมเงินครั้งแรกอะไรพวกนี้เนาะนะครับได้รับตัวละครนะครับพระเอกนะ อ่าแล้วก็ จดหมายตรงนี้ก็อย่าลืมกดเข้ามารับกันด้วยนะบางทีก็แจกของนะแล้วก็แจกโค้ดนะสำหรับเกมนี้นะครับโค้ดมาที่รูปโปรไฟล์ครับ ก็มาที่ตั้งค่าเนาะอ่าแล้วก็มาที่ gift code ตรงนี้ครับกรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับโค้ดผมจะทิ้งไว้ตรงรายละเอียดคลิปให้นะครับผมอ่าอัปเดตให้ตลอดนะ อ่านะครับผมลองมาเล่นดูนะทุกคนสำหรับเกม อ่า Fatal Prey นะครับผมนะเป็นเกมมือถือแนว Idle RPG นะครับทุกคนนะอืม จัดทีมนักรบไซเบอร์พังตะลุยด่าน หรือว่าตะลุยเมืองโตเกียวนะทุกคนนะเปิดใหม่ของ อ่าสโตร์ไทยของเรานะทุกคนเล่นได้ทั้ง iOS และ Android ครับผมมีภาษาไทยด้วยนะครับผมอ่าใครที่ชื่นชอบแนวนี้ก็อย่าพลาดนะอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ